มาต่อกันที่ watchOS 10 กันบ้างนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยที่มีการอัปเดตมาสำหรับตัวเต็มเนาะฟีเจอร์นะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็รีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Beta Developer อันนั้นเนี่ยฟีเจอร์ก็จะค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับอันนั้น Phone รีวิวไปค่อนข้างที่จะครบเลยนะแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บตกเฉยๆนะครับว่ามีฟีเจอร์อันไหนนะครับที่อัปเดตมาบ้างสำหรับตัวเต็มนะครับในครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เราอัปเดตตัวเต็มกันมาแล้วนะครับก็จะสามารถรองรับนะครับอย่างฟีเจอร์ NameDrop ได้อันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเอาตัวของ Apple Watch เองเนี่ยมาแตะกันนะครับเพื่อแลก contact กันได้ อันนี้น่าสนใจมากๆนะสำหรับ Community นะครับสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch นั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็สามารถนำมาแตะกันได้เลยนะครับและถัดไปนะครับสำหรับแอปนาฬิกานะครับมาดูกันนะครับสำหรับแอปนาฬิกาเนี่ยเราก็สามารถจับเวลาได้นะครับหลายๆอันพร้อมกันเลยนะครับอย่างสมมุติว่าตรงนี้นะครับ Phone ต้องการที่จะจับเวลา10แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นอีก15 นาทีนะครับนี่เขาก็จะสามารถดูการจับเวลานะครับหลายๆอันพร้อมกันแบบนี้ได้เลยซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะเพราะว่าฟีเจอร์นี้นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาทั้งตัวของ iPhone เองแล้วก็ iPad เองนะครับอันนี้ก็ลองไปลองใช้กันดูได้ครับและถัดไปครับสำหรับแอปบันทึกเสียงกันบ้างสำหรับแอปบันทึกเสียงนะครับเวลาที่เรากดมาแล้วนะครับนี่เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถกดอัดเสียงได้เลยเดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับสวัสดีครับอันนี้จะเป็นการทดสอบเสียงนะครับอัดเสียงนะครับบน watchOS 10 นั่นเองนี่และตรงนี้นะครับเราก็สามารถฟังเสียงครับที่เราอัดมาเนี่ยบน Apple Watch ได้เลยนะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบเสียงนะครับอัดเสียงนะครับบน watchOS 10 นั่นเอง
อันนี้นะครับก็จะเป็นการอัดเสียงนะครับแล้วก็เป็นการ playback นะครับบน Apple Watch ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับและแอปถัดมานะครับอย่างแอป Weather นะครับหรือแอปพยากรณ์อากาศอันนี้นะครับก็มีการอัปเดตมาใหม่เนาะนี่เราก็จะสามารถดูในส่วนของพยากรณ์อากาศได้ว่าสภาพอากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูเลยนะว่าสภาพอากาศที่รุนแรงมากนะครับสำหรับกรุงเทพนั่นเองนี่อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะครับแล้วก็วันนี้วันจันทร์วันอังคารครับเขาก็สามารถแสดงการพยากรณ์อากาศนะครับเป็น1อาทิตย์ให้เราเลยนั่นเองแล้วก็สามารถเลื่อนดูได้ว่าเราเนี่ยตั้งที่ไหนไว้บ้างนะครับแล้วก็เลือกดูได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นอุณหภูมิปริมาณฝนลมนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยความชื้นนะครับเดี๋ยวเราจะกดดูอันนี้ก็จะเป็นความแรงของพระอาทิตย์แสงแดดนั่นเองครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะอันนี้ก็จะอยู่ในระดับ3นั่นเองสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถเลื่อนดูตามแต่ละหัวข้อแบบนี้ได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับก็สามารถลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับตัวของ Weather หรือว่าพยากรณ์อากาศครับและถัดมาสำหรับการวัดนะครับอัตราการเต้นของหัวใจเนาะเวลาที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าแอนิเมชันของเขานะครับสำหรับการวัดเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าเป็นเงาเงาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอวัดเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวสีของหัวใจมันก็จะเต็มแล้วก็ปล่อยสัญญาณคลื่นอะไรสักอย่างออกมาจากหัวใจนะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับซึ่งเราก็เรียกดูได้ว่าแต่ละช่วง ทั้งวันของเราเนี่ยเต้นไปแล้วเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็จะดูค่าเฉลี่ยได้เต็มหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ และถัดไปครับสำหรับการเปิด low power mode เราก็สามารถเรียกนะครับตัวของ Control Center ขึ้นมาได้เพียงแค่กด side button ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็กดที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็กดเข้าโหมดประหยัดพลังงานตรงนี้นะครับ ซึ่งแอนิเมชันของเขามีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะทุกคนเวลาที่กดเข้าไปเปิดใช้ อันนี้ก็จะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับโหมดประหยัดพลังงาน อันนี้นะครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ Apple Watch ของเราออกไปได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองครับ โอเค ฟีเจอร์ถัดไปกันบ้างนะครับสำหรับ Apple Watch เนาะที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยนั่นก็คือการสลับกล้องนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าแอปกล้องบน Apple Watch ดูนะครับ ตัวบน iPhone นะครับกล้องบน iPhone เนี่ยเขาก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ กด 3 จุดนะครับ ตรงนี้ขวาล่างบน Apple Watch นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะตั้งเวลานับถอยหลังเท่าไหร่นะครับ หรือว่าการสลับกล้องก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ปุ๊บสลับเป็นกล้องหน้า หรือว่าเป็นการเปิดปิดแฟลชก็สามารถทำได้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็สามารถสั่งการได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับผู้ใช้ Apple Watch นะครับที่ใช้คู่กับตัวของ iPhone นั่นเองครับนี่นะครับเวลาที่มีเพื่อนของเราโทรมาและเราไม่สะดวกที่จะรับสายนะครับ เราก็ปฏิเสธการรับสายไปได้นะครับ และก็เพื่อนของเรานะครับก็สามารถฝากวิดีโอนะครับเป็นข้อความวิดีโอมาได้ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถพรีวิวนะครับบนหน้า Apple Watch นี้ได้เลยนะครับฟิลก็ส่งข้อความมาแล้วนะครับ ก็เป็นข้อความแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถส่งข้อความหรือปิดทิ้งได้เนาะอันนี้เดี๋ยวเรากดดูนะครับ
กรุณาติดต่อกลับด้วยค่ะ
นี่แบบนี้เลยนะครับ และตรงนี้เองนะครับเราก็สามารถเช็คดูได้นะครับว่ามีเพื่อนของเราเนี่ยส่งข้อความอะไรทิ้งมาไว้แล้วบ้างนะครับ เราก็จะสามารถดูย้อนได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ message วิดีโอเนาะมันก็จะเข้ามาตรง voice mail ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับ watchOS 10 นั่นเองที่อัปเดตมาใหม่นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะสำหรับตัวเต็มนะครับ ยังไงนะครับก็แนะนำนะครับให้เข้าไปดูตัวของ Apple Watch OS 10 นะครับที่โฟนเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเต็มเลยนะสำหรับตัว Apple Watch OS 10 นะครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวเต็มในครั้งนี้เนาะว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ และสำหรับใครครับที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับโฟนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ